แต่วันนี้ฉันเริ่มไม่มีความสุขละเพราะโทรศัพท์ของฉันบางแอปทำไมฉันเข้าเสร็จแล้วมันมีปัญหา จะรีบปิดจะเปิดใหม่ก็ต้องระวังแอปค้างบางทีอะโทรศัพท์เสียนะต้องไปที่ร้านซ่อมยุ่ง แต่บางทีเราอะ จะถามลูกเต้าอะก็เกรงใจเกรงใจเขางานเยอะเบื่อจังเลย อีพวกลูกเต้าที่ไม่ค่อยคิดจะสอนให้พ่อให้แม่ทันสมัยเนี่ย แต่ก็อย่าไปคิดอะไรเลย ยังไงเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างมีความสุขในวัยแบบเราแล้วต้องมีไอทีด้วยไม่เช่นนั้นเราอยู่ไม่ได้ วันนี้เราก็เลยตั้งใจล่ะ อยากจะพาคุณทุกคนเลยตามเรามา เราไปดูที่ที่หนึ่งนะเขาสอนให้คนรุ่นพวกเราอ่ะมีความสุขเรียนรู้เรื่องไอทีสูงวัยกับไอทีอ่ะ เป็นโครงการที่ดีแล้วก็มีชื่อมากเลยเขาชื่อว่า โอ พี พี วาย Old People Play Young นี่ภาษาฝรั่งนะ ภาษาไทยเขาอะไรนะ เรียนรู้ฉันจำไม่ได้เดี๋ยวก็ไปดูเอาก็แล้วกันเขามีโครงการของเขาไป
โอ พี พี วาย เนี่ยเป็นชมรม ชมรมหนึ่งสำหรับผู้สูงวัยมารวมตัวกันแล้วเรียนการใช้เทคโนโลยี เราเปิดมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ปีแล้วค่ะ เพิ่งครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา แล้วเราก็นอกจากสอน ไอ ที แล้วเนี่ยมันก็จะมีเวิร์กช็อปต่างๆ พวกเต้นรำร้องเพลง วาดภาพสีน้ำ แต่ว่าด้วยความที่เราเกิดมาทางสาย ไอ ที ทำให้ผู้สูงวัยสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้ เราก็เลยจะเน้นเรื่องของการใช้สมาร์ทโฟนอะไรเงี้ย ประเด็นสำคัญคือเราอยากให้เขามีความสุขแล้วมาอยู่รวมตัวกัน แล้วก็เป็นคนที่มีอายุยืนนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีคอนเซปต์ที่เริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นต้นมาเนี่ยเราบอก โอ พี พี วาย จะเป็นสังคมอายุยืน ถ้าใครอยากอายุยืนขอให้มาที่นี่ หรือมาที่ไหนก็ได้แหละจริงๆแล้วครูว่าก็คือไปร่วมสังคม แล้วก็หาอะไรทำ ทำกิจกรรมใหม่ๆ อย่าไปกลัวเรื่องของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันง่าย เพียงแต่ว่าต้องหาคนที่ถ่ายทอดเป็นเท่านั้นแหละ
นี่มาถึงแล้ว โอ พี พี วาย สังคมอายุยืนโอ้ยตึกเบ้อเร่อเบ้อล่าแล้วมันอยู่ชั้นไหนกันน่ะเนี่ย สวัสดีครูเจี๊ยบ
โอ้ยสวัสดีค่ะอาจา
ครูเจี๊ยบเรามีปัญหา
รย์ อะไรเอ่ย เป็นอะไรอะคะ
โทรศัพท์อ่ะครูเจี๊ยบก็รู้นะรุ่นพวกเราอ่ะไม่มีโทรศัพท์เราอยู่ไม่ได้แต่บางทีแอปใหม่ๆมาเราก็ไม่รู้เรื่อง
<laughs> โอ
นะ install ทำยังไง
้ โอ
อะไรต่อมีอะไรเนี่ยเราก็ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
้ ทำอะไรไม่เป็นเลย
โอ
ปัญหาหนักเลย้นะอาจารย์
ใช่แล้วมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกเราอยากทิ้งโทรศัพท์เราอยากอยู่แต่ไม่มีโทรศัพท์
โถโถโถ โถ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 อาจารย์มาที่นี่ละถูกที่แล้วจริง
หรอ สอนเราเหรอ
สอนที่นี่เขาเปิดสอนมา ยี่สิบสี่ ปีแล้วอาจารย์
ยี่สิบสี่ปี
สำหรับผู้สูงวัยโดยเฉพาะด้วยอาจารย์
เข้าคลาสเรียนเลยได้ไหม
ได้เลย อันนี้ไม่มีปัญหาเขากำลังเรียนกันอยู่ด้วยไหม
ค่ะ ไปเรียนดีกว่าค่ะไปไปไปเรียนเลยค่ะเรียนเลยค่ะ
ไปนะ
กลับเข้าสู่สุขอย่างยิ่งแนะนำให้ดูครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเองหรือตัวลูกหลานจะทำยังไงให้พ่อพ่อแม่แม่ของเราวัยเกษียณอยู่กับโซเชียลได้อย่างสนุกและปลอดภัยช่วงที่แล้วรู้จักกันแล้วนะว่าชมรม OPPY หรือชมรมดิจิตัลสูงวัยอายุยืนเขาเจ๋งมากนะสร้างชมรมมาเพื่อผู้สูงอายุโดยเฉพาะมาถึงโรงเรียนแล้วขนาดเนี้ยเขาเรียนเขาสอนกันยังไงเชื่อแน่นอนว่าสนุกชัวร์ไปดูกันครับ เอ่อ หนูหนูชื่อน้องยิ่งนะคะเรียกเล่นๆว่าน้องยิ่งนะคะชื่อจริงชื่อยิ่งศักดิ์ค่ะเอ่ออายุก็ก็เลขเจ็ดแล้วอะค่ะแต่ก็มีความจำเป็นว่าอยากจะมีชีวิตอยู่แบบไม่หวาดกลัวสังคมไปไหนไปได้เงินทองไม่รั่วไหล ไม่ต้องมีใครอยู่เลยในโลกใบนี้แต่มีโทรศัพท์ฉันก็ไม่เหงา ก็เลยมีความรู้สึกว่าวันนี้จะมาขอสมัครเรียนที่นี่แล้วก็มาเป็นรุ่นน้องทุกๆคนนะคะมีอะไรเอ็นดูหนูสอนหนูได้บอกหนูนะหนูอยากมีเพื่อนอ่ะขอบคุณค่ะ
รุ่นพี่ห้ามแกล้งรุ่นน้องนะคะบอก
อ๋อมีแกล้งกันด้วยเหรอคะ ตายแล้วเหมือนโรงเรียนประถมเลย
ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะเรามีหลายคอร์สนะคะมีหลายหลักสูตรมากแต่ถ้าเบื้องต้นเลยเนี่ยก็จะมี iPad iPhone นะคะเบื้องต้นแล้วก็ Android เบื้องต้นขั้นกว่าก็จะเป็น ไลน์ Facebook YouTube Pinterest นะคะ TikTok หรือแม้กระทั่งสอนตัดต่อคลิปวิดีโอส่วนใหญ่เนี่ยนักเรียนอ่ะเขาจะเรียนตั้งแต่เบื้องต้นไปเลยระดับไต่ระดับหนึ่ง สอง สามเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าจำไม่ได้เขาก็จะมาเรียนซ้ำ วันนี้นะคะเราจะมาเรียน TikTok มาเรียนกันเพื่ออะไรอ่ะ
เพื่อความสนุกสนาน
อ่าแล้วคนอื่นว่าไงคะว่าไงคะคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์
หนูอยากโพสต์คลิปหนูตอนเต้นให้เพื่อนดู
ไอ้ อ่าแล้วคนอื่นเก่งมาก
หนูอยากขายของ
อ่าอยากขายของ
หนูทำน้ำพริกใส่กระปุกแล้วหนูอยากโพสต์ขาย
อ่า
อื ม ทำไมถึงมาเรียนล่ะ
ก็แต่ก่อนไม่รู้เรื่องอะไรเลยพิมพ์ก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็น
ค่ะ ตอนนี้เป็นหมดเลย
ตอนนี้เป็นหมดแล้วค่ะ
อ๋อเหรอแล้วทำไมมีลูกเต้าสอนเหรอ
เขาก็ไม่สอนเพราะว่าสอนก็สอนยากเพราะแม่ลูกกันนี่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเรื่อง
ห้าคำก็จะตีกันแล้วเนาะ
ใช่
คิดว่าเรียนเราได้อะไรคะ
โอ้ได้เยอะเลยค่ะหนึ่งอย่างน้อยเราก็ส่งไลน์เป็นรับไลน์จากเพื่อนฝูงเป็นโต้ตอบเป็น
อ่า อ่า ค่ะ
จ่ายโอนเงินเป็นเวลาเขาจะมางาบตังเราเราก็หลบได้เพราะเรามีเครื่องป้องกัน
อ๋อ รู้เท่าทันคนอื่น่
ใช
แต่ที่สำคัญนะฉันสบายใจละ สวัสดีวันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูฉันเป็นแน่ใช่ไหมเที่ยวนี้
โอ้ยไม่ละค่ะพวกนี้มัน advance ไปกว่านี้เยอะละค่ะ
อ๋อเหรออ๋อ advance กว่าอีก
ใช่
มันสนุกสนานแล้วก็เพื่อนวัยเดียวกันเงี้ย คุยกัน สนุกแบบว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็เป็นกันเองทุกคนดีกว่าที่เราจะอยู่บ้านแล้วไม่รู้อะไรเลยก็คือมาที่นี่แล้วเราได้ความรู้อะไรหลายอย่างมาแล้วโลกสว่างอ่ะ
ที่นี่ เขาให้อะไรที่เป็นการบำรุงสมองเราเยอะๆ เวลาเรียนเนี่ยรู้สึกว่าเราได้ใช้สมองเรา เราต้องจำว่าเออ TikTok นี่ก็เล่นกันจากตรงไหนเป็นยังไง ก็รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ย มันเป็นความรู้ใหม่ๆ มันน่าตื่นเต้น
กลับเข้าสู่สุขอย่างยิ่งในช่วงสุดท้ายเป็นยังไงล่ะสนุกสนานเลยทีเดียวได้เห็นบรรยากาศในห้องเรียนไอทีแบบฉบับผู้สูงอายุยุคใหม่ไม่เอาพอเปิดใจกล้ามาเรียนได้ทั้งเพื่อนใหม่ได้ทั้งเปิดใจให้กับโซเชียลที่ว่ายากไกลตัวตอนนี้จิ๊บจิ๊บเชื่อว่าเอาไปขิงเอาไปอวดลูกๆหลานๆได้นะว่าถึงจะแก่อายุเยอะแต่ก็ยังเฟี้ยวฟ้าวไถโทรศัพท์แบบไม่ไร้คุณค่านะจ๊ะ
สังคมตอนนี้ลูกหลานอาจจะไม่มีเวลาเนาะเขาก็ออกไปทำงานทำอะไรกันแล้วก็พ่อแม่อยู่บ้านเลี้ยงหลานมั่งอะไรมั่งบางคนก็ไม่ได้ไปไหนยิ่งเฉานะพออยู่บ้านเนี่ยอยู่บ้านแล้วไม่ได้ทำอะไรเนี่ยจะยิ่งเฉาเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกหลานนั่นแหละติดต่อมาแล้วก็ถ้ามีเวลาเนี่ยพาคุณพ่อคุณแม่มานะคะเรายินดีแล้วก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงเดี๋ยวคุณดูแลให้ <laughs> ที่นี่มีเพื่อนๆอยู่เยอะอยู่กันทุกวันเลยมาเถอะ
เขาก็สอนดีนะ ครูเขาก็ทำเหมือนพวกเราเป็นเด็กนักเรียนแบบเด็กประถมเลยใจเย็นใจเย็นแล้วก็ค่อยๆสอนมันทำให้เรามีความรู้สึกเรากล้าที่จะถามและไม่เคอะไม่เขินนะแล้วก็ไม่อายด้วยเพื่อนก็น่ารักนะไม่อยากเมาโลกใบนี้ก็ไม่ได้มีฉันแก่คนเดียวคนอื่นก็แก่กว่าฉันก็มี โอ้ บางทีฉันก็ยังสวยกว่าเขาด้วย
เอ่อเต็มสิบให้ผ่านค่ะ แต่ว่าต้องห้ามชวนเพื่อนเมาส์เยอะนะคะ นี่แอบกระซิบนะอย่าไปบอกนะ <laughs> พูดกันแต่เรา
วันนี้อาจารย์ได้มาเข้าคลาสกับทางชมรม OPPY ในกลุ่มของผู้สูงอายุกับการเข้าถึงโซเชียลยุคใหม่แหมถือว่าวันนี้คุ้มและมีความสุขจริงๆครับเห็นไหมว่าโซเชียลเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook TikTok เราก็ทำเป็นทันสมัยไม่ตกเทรนด์คุยกับลูกๆหลานๆได้แน่นอนอีกทั้งยังได้เจอเพื่อนใหม่ๆต่างอาชีพดูแต่ละคนสิยังเฟี้ยวยังปังอยู่ไม่แก่เกินเรียนรู้เลยก้าวออกมาเถอะครับกล้าที่จะลุกออกมาเปิดใจให้กับเทคโนโลยีไม่ยากอย่างที่คิดหรอกครับสุดท้ายแล้วเราก็จะได้เป็นสวที่มีคุณภาพตามทันโซเชียลคุยกับใครก็รู้เรื่องแล้วชีวิตก็จะสุขอย่างยิ่งในโลกปัจจุบันครับ ขอบคุณนะคะขอบขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณนะคะ ช่วงยิ่งสุขกับยิ่งศักดิ์คุณผู้ชมครับตอนนี้ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ที่มีส่วนผสมที่เป็นผลไม้กำลังเป็นที่นิยมมากทีเดียวแล้วเดี๋ยวนี้ก็ปฏิเสธความหวานที่มากจนเกินไปเพราะหวานมากเกินไปมันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นการทำพูเร่คือการทำเนื้อผลไม้บดผสมแล้วกวนให้สุกมาทำเป็นไส้ขนมจึงเป็นที่นิยมมากวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์มีเคล็ดลับในการทำพูเร่มาฝากโดยเลือกผลส้มมาทำเป็นพูเร่นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะว่าพูเร่ส้มทำไม่ได้ยุ่งยากเลยแถมดีต่อสุขภาพของเราด้วยเริ่มต้น นำส้มบดจนกระทั่งละเอียดใส่ลงไป การทำพูเร่จะต้องใช้ไฟที่อ่อนมากแล้วก็ใช้เวลาในการกวนผสมนานพอสมควรอันนี้คือเนื้อของส้มจะไม่มีการเติมน้ำไม่มีการเติมส่วนผสมที่เป็นของที่ไม่เป็นธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มสกัดน้ำส้มผสมหรือใดๆทั้งสิ้นเราไม่ใส่อันนี้คือส้มล้วนๆนะครับแต่ถ้าหากว่าสีของมันไม่สวยเนื่องจากบางครั้งเราจะได้ผลส้มมีสีอ่อนบ้างสีแก่บ้างเราอาจจะต้องเติมสีผสมอาหารหนึ่งหรือสองหยดเพื่อทำให้สีนั้นเข้ากันเป็นเนื้อเดียวอันนี้คือเทคนิคและเป็นความจำเป็นนะครับส่วนความหวานนั้นเราต้องเช็คก่อนว่าผลส้มที่ได้หรือผลไม้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่เป็นสับปะรดเรามีวิธีการเช็คค่าความหวานของผลไม้ทุกอย่างค่าเป็น Brix เราเลือกเอาเลยว่าเรากำหนดไว้ที่ Brix ที่เท่าไหร่ สำหรับผลส้มคราวนี้เราเช็คค่า Brix เรียบร้อยแล้วส้มมีความหวานพอสมควรแต่เราก็เลือกใส่น้ำตาลเพียงนิดเดียวถามว่าในเมื่อหวานพอสมควรทำไมอาจารย์ยังต้องใส่น้ำตาลคุณผู้ชมครับการใส่น้ำตาลนิดนึงจะทำให้พูเร่มีความเงาสวยและเกาะติดกันเพราะฉะนั้นเวลาปาดลงไปเป็นเนื้อขนมจะมีการวิ่งไปในระดับที่มันบางเท่าเทียมกันอย่างเนี้ยใส่แค่สองช้อนแค่นี้เองครับเสร็จแล้วก็กวนไปเรื่อยๆเห็นไหมคุณผู้ชมเมื่อน้ำตาลลงไปนิดเดียวเท่านั้นเองผสมกับน้ำตาลที่มีอยู่ตามธรรมชาติในผลไม้จะปรับสีทำให้ผลไม้ที่เรากำลังทำพูเร่อยู่นั้นมีความใสเงาแล้วก็ชวนรับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับอยากจะแนะนำไม่ว่าคุณจะทำเป็นสตรอเบอรี่สับปะรดเชอร์รี่หรือผลไม้อื่นๆที่คุณต้องการไม่เติมน้ำเป็นอันขาดแล้วเช็คค่าความหวานให้เป็น Brix ที่ถูกต้องและปรับด้วยน้ำตาลเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเดี๋ยวคุณลองดูนะครับว่าเมื่อพูเล่ปาดลงไปเสร็จแล้วม้วนเป็นเค้กนั้นออกมาหน้าตาจะน่ารับประทานแค่ไหนไปดูสิครับคุณผู้ชมลองดูสิครับเมื่อพูเร่ผลไม้ของเรากวนเสร็จเรียบร้อยเทใส่ลงไปบนแผ่นสปันเค้กเกลี่ยให้เรียบเท่ากันเสร็จแล้วก็ม้วนก็จะได้เป็นหลอดแบบนี้คุณผู้ชมดูสิหน้าตัดมีส่วนผสมของพูเร่ซึ่งคุณผู้ชมครับขนมชนิดนี้จะไม่หวานมากเพราะเราได้ความหวานแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากผลไม้ตามธรรมชาติส่วนตัวของสปันเค้กมีปริมาณความหวานต่ำกว่าปกติเสร็จแล้วเมื่อม้วนเสร็จก็นำเข้าตู้เย็นถ้าอยู่ในอุณหภูมิลบสามสิบองศาเสร็จแล้วเอามาสูญญากาศเก็บในอุณหภูมิลบสิบแปดอยู่ได้นานถึงสามเดือนทีเดียวนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นทันทีถ้าหากคุณได้ขนมไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาเข้าตู้เย็นเมื่อถึงเวลาจะรับประทานคุณก็จัดการนำออกมาหั่นแบบนี้นะครับสำหรับวิธีการหั่นเลือกใช้มีดบางที่สุดเท่าที่คุณจะหาได้กะขนาดเลยนะครับว่าคุณต้องการความหนาที่เท่าไหร่เสร็จแล้วก็จะหลดมีดลงไปคุณผู้ชมเลื่อยเบาๆแบบนี้เราจะได้หน้าตัดขนมอย่ากดมีดลงไปทันทีขนมจะแตกหักค่อยๆหั่นนะครับคุณผู้ชมใหม่ๆเราอาจจะยังเป็นคนที่หั่นขนมได้ไม่สวยเท่าที่ควรแต่เราก็ไม่ต้องตกใจ เห็นไหมเราได้หน้าตัดของขนมที่สวยงามแบบนี้จัดลงจาน เสร็จแล้วก็เครื่องดื่มร้อนหรือเย็นแค่นี้คุณก็มีความสุขแล้วและที่สำคัญคุณได้พูเร่ผลไม้ซึ่งไม่ใช่แยมไม่ใช่เบเกอรี่ท็อปปิ้งและไม่ใช่พาย filling ซึ่งอาจจะมีปริมาณน้ำตาลสูงเกินไปเพราะเดี๋ยวนี้ใครๆก็รักและห่วงใยสุขภาพไม่อยากเพิ่มปริมาณน้ำตาลก็ต้องวิธีการแบบนี้ล่ะครับ วันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับมาเอาใจแฟนๆนะครับขนมของฟรุตตามิน่ามี fruit roll สอดไส้ด้วยผลไม้พูเร่สี่รสนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลขนุนมะม่วงและส้มนะครับทั้งหมดหวานน้อยมากรับประทานได้อย่างสนิทใจแล้วก็อร่อยจริงๆนะครับคุณผู้ชมหนึ่งแถวแบบนี้ตัดได้ สิบถึงสิบสอง ชิ้นแถวหนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบ บาทวันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับคุณผู้ชมเอาใจกันนะซื้อสองแถมหนึ่งคละรสได้และยังไม่พอ ส่งฟรีด้วย ย้ำนะครับ หนึ่งแถว สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซื้อ สอง แถม หนึ่ง นะครับ และยังส่งฟรีให้คุณอีกคละลดได้ด้วยนะครับ สนใจทุกแอปพลิเคชันที่มีอยู่หน้าจอนี้ หรือเพิ่มเพื่อนเลยนะครับ ตามโลโก้ที่ขึ้นครับ จบหลักสูตรแล้ว ก็จะบอกกับทุกๆคนเลยนะเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองมากเลย ตอนเดินเข้ามานะ กลัวไปหมดเลย แอปพลิเคชันจะทำยังไง แอปต่างๆใหม่ๆ ฉันจะเข้าเป็นไหม ตอนนี้ฉันรู้หมดเลย ไม่เห็นมันจะยุ่งยากตรงไหนเลย ไม่กลัวอะไรอีกเลย ว่าจะมีชีวิตอยู่ต่ออย่างไม่มีความสุขไหม ฉันมีความสุข ฉันติดต่อกับคนทั้งโลกได้ อันนี้คือสิ่งที่มีความภาคภูมิใจที่สุด จำไว้เลยนะ พอมีอายุแล้วอะการไม่มั่นใจในตัวเอง และความไม่มั่นคงในการดำรงชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ วันนี้ฉันสบายใจแล้ว ฉันเป็นคนสูงวัยที่ใส่ใจแล้วก็ทันสมัยกับเทคโนโลยี